มาจ้า สิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่แถวนี้แหละ สองข้างทางจ้า
แถวแถวนี้น่าจะถือนะ
เนี่ย ขายโคกหมดเลยพี่น้อง เป็นถนนแคบๆแล้วพี่น้อง ไปรุ่นเอา หาที่จอดรถเอาว่าสิเป็นยังไง
มันบ่แม่นตลาด
หมดแล้วพี่น้อง
ต้องมา
ประมาณ
มาเบิ่งซอย
แปดร้อยเมตรนี่แหละ ถนนเส้นนี้ ถ้าขี่รถเลาะเบิ่ง
เขาห้างเดียวไหม
นี่แหละค่ะ เราตามหาครก ครกอ่างศิลารุ่นใหญ่พันหนึ่ง รุ่นกลางสี่ร้อยยี่สิบหรอ รุ่นนี้ล่ะ รุ่นเล็ก
ลูสี่ร้อยยี่สิบอันนี้หกร้อย
อ๋อ นี่หกร้อย รุ่นกลางหกร้อย นี่สี่ร้อยยี่สิบ เรามาดูว่าเราอยากได้อันใดเข้ามาเบิ่ง เดี๋ยวเลือกก่อนนะพี่น้อง มีเยอะมากเลย ตามให้เลือกสรร
ตลาดเก่า
ตลาดเก่าอ่างศิลา
โอ้
เขาต้องให้เราไปก่อนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
พี่น้อง รถเยอะมาก ไปเลยค่ะ ระวังนะคะ นี่แล้วเราก็มาเจอตลาดแล้ว ข้างหน้าเลยค่ะ มีรถออกอยู่ค่ะ พามาเลาะจ้ะ คำว่าตลาดเก่านี่หมายถึงสมัยตะกี้ตรงนี้น่ะเป็นย่านตลาดล่ะพี่น้อง แต่พอมาเขาจะไปสร้างหม่องใหม่หม่องที่เขากำลังจะไปน่ะ เขาเจ้าก็เลยมูฟไปอยู่ตรงนั้นเนื่องด้วยถนนมันใหญ่ขึ้นเนาะ ขยายถนนบ่ได้ก็ต้องไปหม่องที่เจริญกว่า แต่ก็ยังมีคนมาซื้ออยู่เด้พี่น้อง สองข้างทางเมื่อกี้ผ่านมาน่ะ ยังมีปลาอินทรีอยู่เด้ ลักษณะบ้านเรือน
พ่อเคยตกปลายี่สีได้
สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ ตอนนี้เราอยู่ตลาดอ่างศิลาเรามาหาของทะเลค่ะ ไปไปดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรมั่ง มามาบรรยากาศทางเขาพี่น้อง แต่ละร้านก็จะขายของทะเล อันนี้ในส่วนของแปรรูปแหละของแห้งพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาไปดูของสด ใช้งามของแม่ พามาตลาด อืมปลาอินทรีปลาเค็มพี่น้อง ตามราคาเลยตามขนาด ตามน้ำหนัก อันนี้อาคารของแห้งพี่น้อง อาคารของสดนู้น เดี๋ยวเราจะเดินไปมันอยู่ฝั่งนู้นนะ อันนี้ อันนี้จะขายของแห้ง นู้นอยู่ไกลๆหนุนพี่น้อง เศรษฐีคนใหม่ก็อยู่แถวนี้นะ มาถึงนี่ราคาพี่น้อง ทางนี้เพิ่งย่างไปอาหารสด เราก็ไปเจอศิลปิน นะคุณยาย ทะเล นู่น เห็นไหมคะ คุณน่ะ คุณน่ะบางแสนอยู่ทางคุณน่ะ อันนี้อาคารนะคะ ก็จะรับจากอาคารคุณมาอาคารนี้ก็รถกอล์ฟเราจะคนละสิบบาทเอ่อเจ๊อ๋อยอยากได้บรรยากาศย่างนะ นี่เขาก็จะมาแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหม พอซื้อเสร็จแล้วจะไปที่ที่จอดรถก็จะมีรถกอล์ฟ คนละสิบบาท นะคะ เราก็ต้องผ่านทางนี้ทางนี้มีจุดสแกนนะคะ คัดกรองลงทะเบียนเราก็ต้องไปแกน ซื้อ ก่อน เราก็จะไปลงทะเบียนที่นั่งรอหรือว่าประกอบอาหารเสร็จแล้วก็มานั่งกินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเลาะทางใน นู่น ปูตัวใหญ่มากเลย ปูเนื้อ ดู ละลานตามาก อันนี้กุ้ง
สามสี่ตัวใหญ่เลยจ้า
ใหญ่ ใหญ่มาก ดู
เอาย่างไหมครับกลับบ้าน
เอา ย่างให้ฟรีนะคะ
ย่างให้ฟรีเลยจ้า
เยอะมาก เดี๋ยวเราไปเลาะก่อน รอบแรกเราจะเลาะก่อน ว่าเราจะเอาอะไรมั่ง ลักษณะก็คือจะขายเหมือนเหมือนกันแหละพี่น้อง แต่ว่าเขาอยากซื้อกับไผเขาก็ให้ซื้อแล้วก็บริการสั่งเพิ่นก็จะเฮ็ดให้ฟรีเลย อันนี้ปูม้า ดูปลากระพงแล่ให้เรียบร้อย นี่ มาดูกั้ง กั้ง กั้งทอดกระเทียม
เลือกเอาเลยที่ตัวไหนจ๊ะ
ปูจืด ปูดำจืด อันนี้ก็หอยนางรมพี่น้องปองป่าย แมงกะพรุนยำ น่ากินมากเลย มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ จอ จอปูปอเปี๊ยะทอด เยอะมาก แต่ข้าวสาร กุ้งแห้งตัวใหญ่มาก อันนี้ปลา ปลาแดดเดียว ปลากุเลา ปลาลิ้นหมา ดู กะปิเคยก็มีนะคะ เอาไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิเนาะ นี่พามาดูกุ้งมังกรเจ็ดสีตัวละพันสองพี่น้อง ดูสีสวยมาก เราเอาตัวนี้แหละ แล้วก็ให้เขาย่างให้เนาะ
พี่สองโลห้าร้อยกิโลเลยค่ะพี่นะ
เอาสองโลย่างให้ด้วยนะคะ
โลเนาะ
มีน้ำจิ้มไหมคะ
ไม่มีครับ
ไปซื้อน้ำจิ้มต่างหากเนาะ
เอาน้ำกระเด็นนะพี่
ร้านนี้ก็ได้ค่ะพี่ร้านใกล้ๆเนี่ย
อ๋อค่ะ ตรงนู้นคือย่างให้ นี่ เดี๋ยวเราสั่งก่อนนะ นี่ซึ่งเรากำลังลงไปอยู่ในนั้นละ
สองโลห้าร้อยเลยจ้ะพี่
ให้เขาทำการย่างให้เนาะ นู่นย่างเสร็จแล้ว แต่เราจะไปซื้ออย่างอื่นเดี๋ยวมาเอา
นี่ตัวใหญ่พี่
นี่เราคิวที่สิบเอ็ด ป้า เราก็ เราจะเอาแบบไหนดี สั่งเนาะ เออเออเราเอาแบบนี้เดี๋ยวกัน
จิ้มแถมให้ค่ะ
นี่ก็จะมีหอยมีเครื่องเคียงนะคะ จะมีหอมมีน้ำจิ้มให้นะคะ
ได้นะคะ
นี่ไงเรามาดู
จังรอนไม้ละสิบห้าบาทค่ะ
ไข่ปลาหมึก
เอาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
นี่ไง
รับประกันแน่นเลยนะพี่
อันนี้ปูจักรจั่นเหรอคะ
มาอันนี้เป็นปูไอ้นี่พี่ปู ปูปูเนื้อแหละพี่แต่ว่าเป็นน็อกใหม่เอามานึ่งกินได้ทุกตัว
โอ้ โอ
เนื้อแน่นนะ
้ อันนี้เขาสั่งไว้แล้ว
ไม่ใช่อันนี้ก็สั่งมาแล้วพี่
อ๋อหมายถึงสั่งแบบนี้แล้วก็ไปนึ่ง
นึ่งใช่
ใช้เวลานึ่งนานไหมคะพี่
สิบห้านาทีครับพี่
สิบห้านาทีเนาะ
ปูไข่ก็มีนะ อันนี้ไข่แน่นเลยนะพี่
อ๋อ
โลห้าร้อยพี่ ฝากตูดให้ดูทุกตัว
แล้วแบบนี้ก็คือเป็นปูเนื้อใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับ
อ๋อ ปูไข่อีกราคาหนึ่ง
เบอร์ เบอร์สี่
มีปลาทอด ปลากระพงทอดน้ำปลา
ถ้าไม่ชอบตัวนั้นก็เอาตัวนี้แล้วกัน หรือถ้าไม่ชอบตัวนี้ก็เอาตัวนั้น
ปูม้าแกะ
อันนี้ป่ะ
แกะเห็นเลยพี่น้อง
ตาลายและ
<laughs> ของกินเยอะมาก ปลาอินทรีเค็มนะคะ ตัวอย่างใหญ่ แบบนี้ตัดเป็นท่อนให้เรียบร้อยเหมาะกับของฝากนะคะ ปลาหวานก็มีนะ ดูพี่น้อง ข้างอาคารเนี่ย ขายประเภทสดอย่างเดียวเลย คนเยอะ เราสนใจร้านนี้ เนี่ย เราสนใจร้านนี้ ย่างฟรีนึ่งฟรี
ให้ทำให้เลยไหมคะพี่
เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นแบบนี้แหละ เอาชุดหนึ่งนะคะ ร้อยหนึ่ง
เอาร้อยหนึ่งนะคะ
งั้น เขาก็จะไปปล่อยน้ำออกพี่น้อง เพราะมันหนัก นี่ เราเอาปูม้าแกะดีกว่าเนาะ ปูแกะจ้า หมึกกระตอยดีไหม
ไม่เค็มนะคะ
เอาหมึกกระตอยร้อยหนึ่งค่ะ เอาว้าวไข่หมึกห้าไม้นะคะ
สองร้อยแถมไม้หนึ่งผู้ใช้เลยครับ
เราได้แล้ว เอาคืนไปขอบขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ เอาโชว์หน่อยค่อน สองโลเหรอพี่น้อง อันนี้ยำให้เลยพี่น้อง ยำ อันนี้กุ้งช็อต คนสนใจกุ้งช็อต แล้วจ้าได้เยอะแยะเลย ได้หอยแมงภู่ ได้กุ้ง ได้หอยเหรอพี่น้องดู เยอะมากเลย สามพ่อแม่ลูก ไปเราไปกินกันเลยแล้วค่ะตลาดอ่างศิลา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่หน่อยนะคะ ลาไปแล้วจ้า จุ๊บ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never